มากินต้มไส้ตันกับแม่เพ็ญนะจ้า ต้มไส้ตันจ้า ไส้ตันไส้ตัน ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะจ้า น้ำเฮาเดือดแล้ว ไปเลย ลงไปเลย ต้มไส้ตันหมูจ้า ไส้ตันหมู ลงไปเลย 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 ปิดฝาไว้ก่อน ต้มไส้อ่อน ไส้อ่อน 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 ไส้หมูอ่อน เอาฟอง อันนี้มันทิ่มนะจ้า ตักมันเดือด ปล่อยมันน้ำมันเดือด อันเฮาต้มก็มีใส่อันข่า ใส่ตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะ แล้วก็เกลือ ต้ม ต้มไปเรื่อยๆ สอนฟองมันทิ่มมาแล้วจ้ะเด้อ กินต้มไส้หมูนะจ้า ต้มไส้หมูไส้ตัน ต้มไส้ตันไส้หมู ไส้ตันหมู มาแล้วจ้ะเด้อ แซ่บๆจ้า แซ่บๆยั่วๆจ้า แซ่บยั่วๆ โอ้ งามเลยแซ่บๆจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ ต้มไส้ตันหมูจ้า ไส้ตันหมู สอง สองอัน <coughs> ไส้ตันแซ่บๆ <coughs> แซ่บๆแซ่บๆ งั้นคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็นะจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย